สบายดีพี่น้องมื้อนี้ส่องแก้วคนไก่ที่พาพี่น้องมากิน ตำดิบเด้อพี่น้องเด้อตำดิบตำดิบ ตำดิบอ่าทางฝั่งลาวพุ่น กะสิแบบ มีผักบงมีผักกะหล่ำ ผักสู้ผักลำผักสู้นี่ล่ะ ทางลาวเอิ้นผักสู้แล้วก็ มีไส้กรอกเด้อพี่น้อง อืมตำใส่มาม่า แล้วก็ นี่ผักสลัด <coughs> มาพี่น้องมากินน้ำกันพี่น้อง มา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  แซ่บๆ อืม สีสันมันอาจจะบ่มีปานใดเด้อพี่น้อง มันต้องใส่มะเขือเด่นนำ เหี้ย อื้อหือแซ่บ บ่ได้ถ่ายตอนตำให้เบิ่ง ถ้าถ้าสูตรมันแท้ๆนะ มันต้องใส่กระเทียมเจียวนะ ใส่กระเทียมเจียว อืมแซ่บ กินข้าวไปพร้อมเพราะว่ามันสิแสบท้อง มันสิแสบท้องเนี่ย อืม อืม แซ่บ ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดติดตาม มาเบิ่งคลิปให้ เข้ามาแล้วก็ถ้าใครอ่า กดติดตามหรือว่ามาเบิ่งคลิปให้ก็สิกลับไปหาทุกคนคนคืนเด้อ ติชมเข้ามาได้เด้อพี่น้อง ติชมให้กำลังใจได้ คำสุดท้ายเด้อ อืม อืม แล้วก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องแล้วก็ ถ้าผู้ใดเข้ามากดติดตามหรือว่าเข้ามาชมคลิปก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วสิกลับไปหาคืนเด้อพี่น้อง ถ้าในเด้อจักหน่อย พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย